สวัสดีครับ พี่น้อง แฟนๆ FC ทั้งหลาย ของตารางทักขิณามหารวยสองคนค้นคนพารวย คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ตารางทักขิณามหารวย บนล่างวิ่งอย่างเดียวงวดที่ 28 พฤหัสที่ 1 กรกฎาคม 2564 เด่น 0 รองกระ 0 เลขคำนวณในตารางสี่เหลี่ยมนี่ได้7ได้8ได้9เด้อพี่น้องได้2ได้3ได้4ฟังเด่นดับเลขได้คือ 0 7 0 8 0 9 0 2 0 3 0 4ฟังร้องคือกันพี่น้องตัวเดียวกันสิมาวิเคราะห์เด้อพี่น้องงวดนี้สีวงกลมให้เลยเด้อพี่น้องเด้อเอาไปเลย08 08เป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ08เป็นตัวเด่น03เป็นตัวรอง04เป็นตัวสุดท้าย08 03 04ตามนี้พี่น้องตามนี้สำหรับตัวนี้คือสูตรเด็ดเลขวิ่งพารวย ซึ่งงวดนี้เป็นงวดที่4วิ่งบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อตัวที่1ให้4ตัวที่2ให้9ตัวที่3ให้3เป็นเลขบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการซื้อหวยใต้ดิน หรือหวยบนดิน สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้อง ตัวแรกคือ4นี่ แล้วมาดูในตารางทักขิณามันมีบ่นี่พี่น้อง04 0440เด้อพี่น้องเด้อเป็นเลขวิ่ง สูตรวิ่งพารวย นี่04มีพี่น้อง ตัวที่2คือ9ไปดูในตารางทักขิณามหารวยเลข9มีบ่มีพี่น้องนี่9009 0990คือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวที่2ตัวที่3คือ3เลข3ไปดูในตารางทักขิณามหารวยนี่0330พี่น้อง 4 9 3 ตารางทักขิณามี 4 หลัก 4 ก็คือ 0440 หลัก 9 ก็คือ 0990 แล้วก็ 0330 ตารางทักขิณามหารวยงวดนี้นี่เด่นทั้งล่างทั้งบน เด่นกับรองตัวเดียวกันคือเลข 0เด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สามารถบอกได้ว่าเลขทั้งหมดนี้มันจะออกตัวนี้ไหม แค่เป็นแนวทางแค่เป็นแนวทาง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามเข้ามารับชมจนจบคลิป ท่านที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านที่มีสุขก็ขอให้มีสุขยิ่งๆขึ้นไป ท่านที่ขัดสนก็ขอให้ผ่าน วิกฤต ขอให้ผ่าน การขัดสนไป ท่านที่ร่ำรวยก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไป สำหรับท่านใดที่ยังบ่ร่ำรวยก็จงสู้สู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ ตารางทักขิณามหารวยของสองคนคนคนพารวยของอาจารย์วีระคนชย ก็ขอกล่าวคำว่า โชคดีมีชัย สวัสดีครับ พบกันใหม่งวดต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ